คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีจะขอพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศไฮไลท์สำคัญสำคัญนะครับของงานกิจกรรมฟุตบอล Charity football match 2024 เมื่อวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมกันนะครับเผื่อแฟนคลับน่าจะส่วนใหญ่แล้วฮะไม่ได้เข้ามาชมที่สเตเดียมนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ดูไฮไลท์จากที่แอดถ่ายมาเนี่ยให้ชมกันนะครับว่าเมื่อวานเนี้ยกิจกรรมในสนามมีกิจกรรมอะไรกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะพายุเข้าอย่างหนักเลยล่ะครับเรียกว่าคนที่อยู่ในสนามเนี่ยใจล้วนๆเลยนะฮะคุณผู้ชม สปิริตสูงส่งมากๆนะครับที่มาร่วมกันทำบุญแล้วก็เป็นผู้ประสบภัย <laughs> ในการเจอพายุฝนถล่มที่กรุงเทพมหานครกันนะครับก็เลยทำให้กิจกรรมต่างๆของงานเนี่ยเลื่อนถอยล่นลงไปรอจนกว่าฝนจะซาลงนะฮะ ซึ่งในไคลแม็กซ์สำคัญของงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ได้อยู่ที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างเมืองทองกับสวาทแคทนะครับก็ยังมีไคลแม็กซ์ของศิลปินที่มาร่วมโชว์ให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองแล้วก็แฟนคลับของ NakhonratchasimaMazdaFC ได้ชมกันนะครับเดี๋ยวแอร์ก็จะตัดเป็นมินิคอนเสิร์ตสั้นๆให้กับแฟนคลับเมืองทองของเราได้ชมกันนะฮะว่ามีการโชว์อะไรเกิดขึ้นณสนามท้ายโดมสเตเดียมบ้างนะครับไม่แน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะฮะแต่ลองปล่อยดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์นี่นั่นก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้ชมกันในคอนเทนต์นี้นะฮะ
Gold teeth sitting on the dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, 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 baby, your call. Make a wish, babe. What you wanna do? Dipping out of base soon as I want to. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the calendar, come on, come on. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretending tight dress. Always send it. Oh shit, Lisa rapping. Been on a mission, money call me, catch a deal.
หลังจากนั้นนะครับก็เป็นมินิคอนเสิร์ตของน้องๆ BNK48 แล้วก็ CGM48 ครับ เสียงกรี๊ดถล่มทลายเหมือนกันนะครับเมื่อน้องๆเริ่มโชว์นะครับ
เหตุใดหนอเธอถึงมันเป็นแบบนั้น ใครทำเธอโมโหกัน หรือว่ามันเป็นฉันหรือเปล่า ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ดีอย่าเป็นแบบนั้นเลยนะขอที คนเราแบบนี้มันน่าเสีย หากว่าเธอยังรัก ขอเธอได้ไหม อย่าโกรธนานเกินไป ก็รักไงเลยมาง้อกัน น่ารักแบบนี้เป็นของเธอนะน่ายักแบบนี้เป็นของเธอนะงอหน่อยได้ไหมคนดีอย่าเดินหนีฉันไปไกล น่ารักแบบนี้ไม่เคยมองใครมีแค่เธอคนนี้เธอรู้ใช่ไหม เป็นของเธอทั้งใจ น่ารักแบบนี้เป็นของเธอหรือเปล่า น่ารักแบบนี้ไม่เคยมองใครมีแค่เธอคนนี้เธอรู้ใช่ไหม เป็นของเธอทั้งใจ ลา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 น่ารักแบบนี้เป็นของเธอ รู้ใช่ไหม มาสนุกไปด้วยกันนะคะ ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ โอนิกิริ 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 มาทานได้ที่มาทานได้นะคะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้อะไรแอบสนใจนิดๆแต่ดูใจฉันใช่ไหมแต่ว่าเตรียมใจไว้หน่อยมันจะกลัวก็ต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะจะเดินอยู่ทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนะเธอคงจะไม่สนใจ เอาแต่เตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เหมือนตัวฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปก็เสียงไกล ยังคงลังเลไม่มีเธอหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจไม่ทำแบบนั้นจะง้อยังไงก็ต้องเสี่ยงรักยังไงก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ tonight กัน ขอให้สู้ fortune cookie มันรู้สึก
หลังจากนั้นก็เป็นพี่เบนนะครับ อดีตนักร้องนำวง Silly Fools ซึ่งก็เป็น brand ambassador ของ Special Olympics อยู่แล้วล่ะครับ ก็ขึ้นมาร้องเพลงสากลนะครับ
เราส่งให้เธอ The things that I do, you're gonna find out. Show you what I can do.
และไคลแม็กซ์ที่สาวๆในงานรอชมนะฮะก็คือน้องๆจากศิลปิน GMM TV ล่ะครับ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่เธอรู้ฉันรอเธอมาตั้งนาน เธอคนนี้ฉันก็คิดว่าเธอคนนี้ใช่แค่ฝันโลกกันไม่ยากเท่าไร ถ้าเธอร้อนฉันจะรักเธอจะเป็นน้ำฉันจะรักถ้าเธอรังฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอดีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปถึงใจเธอเพราะ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ
นี่ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็มาขอเธอเป็นยังไงเธอไม่คิดให้ใจมันคอยสงสัยเราคงไม่แค่เราเคยจะไว้อย่ามาล้อเล่นกันเกินไปทำคนเพ้อได้รู้ตัวบ้างไหมความในใจต้องเก็บเอาไว้ก็คิดที่จะพูดไปให้ทำไม่ไหวก็เธอคือคนสำคัญก็เพื่อนคนไหนจะรู้ไปรักกันใจทำยังไงใจทำยังไง baby
อาจยังไงก็มองเธอมันยังคิดถึงกัน
ใจทำยังไงใจทำยังไง baby
ทำยังไงก็ใจมันคิดไปมากมาย
You เกินกว่า friend รู้ไหม
มากกว่าเพื่อนได้หรือเปล่า
You more than friend ได้ไหม
It's already
ต้องหาคำเปรียบมาแทนคำไหนแทนคำว่ารักเอาชื่อพี่เข้าไปแทนที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก แค่แต่เธอเธอก็รักไปเลยบอกออกไปหมดแล้วไง ใจมันเผลอแบบนี้มันทนไม่ไหว เริ่มมีอาการปากตรงกับใจต้องพูดทุกความรู้สึกที่มี น่ารู้ว่าพี่จะตอบว่าไง อาจจะเหมือนกันมากในบางทีตอนได้ยินเขาเรียกว่าแฟนกันเขาเรียกอาการตกหลุมรักจนเบลอใช่ไหม มันก็เคยเหมือนกันได้เจอกันมากกว่านั้นมันคงโชคดีเกินไป ช่วยรักได้ไหม My love รู้เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆก็อยากรู้จักอยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอโอกาสสักครั้งให้เราได้เริ่มใหม่ เรื่องที่เคยละเลยทำตัวไม่เอาไหน รู้ว่ามันต้องใช้เวลา ฉันพร้อมจะแก้ไข และฉันขอเป็นคนใหม่ฉันให้สัญญา ใครจะให้เธอคิดว่าเธอน่ะเป็นของใหม่ อาจจะดูว่าฉันไม่แค่แต่ไม่ได้แค่ เรา อยากจะขอโทษเธออีกครั้งที่ทำให้เธอร้องไห้ คนที่ทำให้เธอจากไปคือฉันเอง แต่จะขอโทษสักกี่พันครั้ง ก็ไม่ทำให้เธอหันมา ต่อจากนี้ต้องให้เวลา อธิบาย ขอโอกาสสักครั้งให้
หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันสั้นๆของฟุตบอล นัดพิเศษระหว่างสโมสร MuangthongUnited กับทีมสวาทแคท NakhonratchasimaMazdaFC กันครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้โค้ชจีโน่นะครับยังไม่ได้ fix 11 ผู้เล่นตัวจริงว่าจะมีใครบ้างนะครับแล้วก็ระบบการเล่นตอนนี้ก็ยังไม่ fix สำหรับสโมสรเมืองทองนะครับก็ยังเป็นการทดลองวิธีการเล่นของสโมสรเมืองทองอยู่นะฮะในช่วง quarter แรกเนี่ยก็อาจจะเห็นการยืนหลัง3นะครับ เราก็เห็นซีโฟนะครับขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกบางทีก็ยืนสูงกว่าพี่ฟ้องปรเมศนะฮะแต่ว่าครึ่งหลังเราก็จะเห็น shape ของเมืองทองเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีในส่วนของน้าเป้าแล้วก็มีริมเส้นอย่างเอมิลส์แล้วก็กสิเดชลงมานะฮะนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าแท็กติกของโค้ชจีโน่ยังพยายามทดลองอยู่นั่นเองล่ะครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาอย่างหนักนะครับในช่วงก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับละครับว่าสภาพสนามของสโมสรเมืองทองนะฮะระบายน้ำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับถึงแม้อายุของสนามมีอายุเยอะพอสมควรแต่ระบบระบายน้ำของทีมงานของพี่ควีนนะฮะก็ยังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมล่ะครับใช้เวลาไม่ถึง40นาทีในการระบายน้ำที่ขังออกให้กลับมาทำการแข่งขันได้อย่างเนียนกริบเลยล่ะครับอาจจะมีน้ำอมอยู่บ้างแต่ก็ต้องยอมรับล่ะครับว่าช่วงสายๆเย็นๆนะ มันเป็นพายุฝนที่ถล่มลงมาอย่างหนักเลยนั่นเองล่ะครับ ครึ่งเวลาแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสโมสรเมืองทองที่พยายามหาวิธีการในการเจาะเข้าไปทำประตูทีมนครราชสีมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ก็ต้องชมเชฟของทีมนครราชสีมานะฮะนี่เป็นแชมป์ของ ThaiLeague 2นะครับแต่พอขึ้นมาอยู่บนเวที ThaiLeague โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นปรับทีมได้อย่างน่าชื่นชมเลยล่ะครับเชฟค่อนข้างแน่นทำให้เมืองทองเนี่ยเจาะค่อนข้างลำบากนะครับและทีมเมืองทองเองโดนเจาะเป็นระยะระยะเหมือนกันแต่ยังโชคดีที่พี่ต้นกิติพงษ์ภูเถาเชือกยังคงโชว์ super save เซฟสกอร์ 0-0 ได้นะครับก่อนที่ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับการยิงไกลของเดนิสบุจจ้านะฮะนำมาซึ่งประตู 1-0 ของสโมสรเมืองทองนะครับพี่เคนพิชาอุทราหนีกับดักล้ำหน้าไปซ้ำดาบ2จังหวะนี้เข้าไปให้ทีมเมืองทองขึ้นนำในช่วงครึ่งเวลาแรก1-0ครับ
ยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข30 ยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข37พิชาอุทรา
ก่อนครึ่งหลังนะครับมีการเปลี่ยนในเรื่องของเกมรับนิดหนึ่งนะฮะก็ส่งบอสชยพลซับมานะครับลงมาเล่นแทนพี่หนุ่มนะครับสถาพรแดงสีก็เป็นการลองแท็กติกของโค้ชจีโน่อีกนั่นแหละครับก็พยายามทดลองดูว่าหลัง3เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นพี่บอสชยพลซับมาจะเป็นอย่างไรนะฮะ ครึ่งหลังครับเมืองทองก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ประตูหนีห่าง2-0เนี่ยก็หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสวาทแคทเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับคู่ต่อสู้ของเมืองทองนัดแรกในฟุตบอล ThaiLeague นี่แหละครับเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะฮะจนช่วงนาทีที่70กว่าๆเกือบ80แล้วครับสวาทแคทนครราชสีมานะฮะมาตามตีเสมอ1-1ได้จากลูกเซตพีซนะครับอีชัยเชืองนะครับที่ เทคตัวหม่งลูกเตะมุมจังหวะนี้ให้ทีมนครราชสีมาตามมาตีเสมอ 1-1 ครับ เมืองทองเองก็เพิ่งเปลี่ยนตัวยกชุดนะฮะการปรับเชฟในเรื่องของเกมรับก็อาจจะยังงงๆกันอยู่แหละครับนี่เป็นช่วงที่อันตรายแต่โค้ชจิโน่เองก็ต้องการจะลองทีมนะครับเลยเปลี่ยนยกชุดปุ๊บเจอเซตพีซปั๊บเสียประตูปุ๊บเลยนะฮะ แต่หลังจากนั้นเมืองทองก็มีโอกาสที่จะได้ประตูแซงนำอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมจังหวะตัดชิปของปุรเชษฐ์ทอดสนิทนี่สวยมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเอมิลถูกกระแทกจากทางด้านหลังผู้ตัดสินก็มองว่ามันน้ำหนักเบาไปที่จะให้จุดโทษนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นการขึ้นเกมที่สวยงามของสโมสรเมืองทองนะครับตั้งแต่กสิเดชนะฮะให้ปุรเชษฐ์ให้วงศกรนะครับก่อนที่วงศกรจะคืนมาปุรเชษฐ์แล้วก็เป็นกาซิเดชที่วิ่ง overlap ไปทางด้านหลังก่อนจะ cut back เข้ามาให้กับเฟลิซิโอบราวน์นะฮะศูนย์หน้าหมายเลข 9 คนใหม่ของสโมสรเมืองทองของเรานะฮะ tap in จังหวะนี้เข้าไป <laughs> ไม่รู้ว่าทีมงานมีใครปรึกษาฟาบริซิโอบราวน์หรือเปล่าฮะว่าเบอร์ 9 นี่ไม่ควรใส่นะครับ <laughs> แต่แกก็เลือกแล้วล่ะครับแกเลือกเบอร์ 9 นะฮะ ก็มายิงช่วงท้ายเกมครับเมืองทองขึ้นนำ2-1 แล้วก็ เป็นประตูชัยให้ทีมเมืองทองของเรา เอาชนะทีม สวาทแคท NakhonratchasimaMazdaFC ไปได้2-1แล้วครับแล้วช่วงพักครึ่งนะครับ ก็ยังจะมีโชว์ของทาง Special Olympic อีกนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูไฮไลท์สั้นๆของการโชว์ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะฮะ
มา
พร้อมไหมยัง พร้อมยัง
มาเลย
เลือกยังไม่ขึ้น หนึ่ง
ฮัลโหล
Baby ฉันเลือกอะไรได้ไหม หากว่าฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอให้เลยจะเลยล้อเล่นใจมันพาไปรักเธอกับเธอไหม ไม่ได้จะตั้งตัว อยากจะขอใจเธอให้มาฉันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่หยอกหยอกนะเรื่องจริงนะมันไม่ใช่คนใจง่าย คุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว ว่าส่งเธอให้มารักฉันที ต้องการ let's go I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอนั้นรักกัน
ด้วยนะครับเป็นเกียรติ กับการ อำลาตำแหน่งของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ เมื่อสักครู่นี้ยัง
หลังจากนั้นก็เป็นพิธีมอบถาดรางวัลให้กับทีมแชมป์นะฮะก็คือสโมสร MuangthongUnited นี่แหละครับที่ลงสนามในรายการนี้มา 3 ปีก็คว้าแชมป์ติดต่อกัน 3 ปีนะฮะก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยฮะเมืองทองกับโคราช Nakhonratchasima เนี่ยจะโคจรมาเจอกันอีกครั้งในกลางเดือนสิงหาคมเป็นนัดแรกของโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague นี่แหละครับซึ่งเมืองทองจะออกไปเยือนสวาทแคทที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาถ้าเจอกันก่อนเกม2 วีคแบบนี้แล้วโคราชเป็นทีมที่เล่นเชฟแน่นแบบนี้มีลูกสวนกลับอันตรายแบบนี้เป็นการบ้านหนักของโค้ชจีโน่ล่ะครับที่ต้องทำแก้เกมวางแท็กติกเพราะว่าแอดมองแล้วโคราชเนี่ยถือเป็นหนึ่งสโมสรที่น่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ ThaiLeague ได้ในซีซั่นหน้าเลยทีเดียวนั่นเองล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ บางคนข้างหลังนะคะIn front of
อะไรนะฮะ ได้เลยครับขอบคุณฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม